Every time they turn the lights down, just wanna go that extra mile for you. But there's no one else in the room. We can go down like there's no other round. We keep on rocking, keep on rocking, keep on rocking. And so they keep watching, keep watching. Feels like the crowd is saying, give me, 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 give me,
ฮัลโหล สวัสดี social network ทุกทางนะคะ สวัสดีค่ะ นานๆทีจะมาอัดคลิปวิดีโอนะ เมื่อกี้ก็ เป็นการแสดงอย่างหนึ่งนะคะ นั่นคือการเต้น เอ๊ะ การแสดงการเต้นนี่มันต่างกันนะ แต่ว่าเราแสดงนำมาแสดงแล้วก็มันออกมาทางการเต้นนะคะ อย่าคิดมากอย่าซีเรียสเนาะ ก็ อยากจะบอกว่าช่วงนี้ออกกำลังกายเยอะมากเพราะว่าอ้วนขึ้น ตอนนี้คือน้ำหนัก ไม่บอกแล้วกันว่าเท่าไหร่แต่เลข5แล้วอะไรอย่างนี้ ก่อนหน้านี้5กว่าๆแล้วด้วย5กว่าเราก็คิดว่าเวลาคือเบียร์เป็นนางแบบอะ มันหนักมันประมาณนี้ไม่ได้ คือมันถ่ายแบบถ่ายรูปออกมาแล้วมันจะดูบวม ซึ่งเบียร์ก็ไม่ชื่นชอบมันเบียร์ไม่อยากให้มันดูบวม เบียร์ก็เลยไปบ่นนะคะ ออกกำลังกายอย่างที่เห็นนะคะ อย่างที่เห็นที่ผ่านมาคือเบียร์ก็ไปเล่น wakeboard นะคะใช่แล้วช่วงนี้เบียร์ก็ออกกำลังกายเยอะมากๆเลยแบบ ทำยังไงก็ได้ให้มันได้สิ่งบ้างนะคะทั้งว่ายน้ำทั้ง wakeboard ทั้งฟิตเนสนะคะเพื่อที่จะให้แบบร่างกายแข็งแรงด้วยอย่างแรกแล้วก็ที่สองก็คือจะให้น้ำหนักลงด้วยนะคะแล้วก็หุ่นอยากให้หุ่น firm มากกว่านี้เราก็แหละกีฬาอะไรเงี้ยเราก็เล่นเยอะมากๆนะคะแล้วเบียร์ก็ไปบอกพี่คนหนึ่งนะคะว่าเนี่ยเบียร์เล่นกีฬาเยอะมากเขาก็เลยแนะนำว่าไงรู้ปะ ร้อน เขาก็เลยแนะนำว่าน้องเบียร์อยากจะน้ำหนักลดลงเร็วไหมโอ้โห เลข5แล้วเราก็อยากจะให้มันเหลือประมาณเลข4อะไรอย่างเงี้ยเหมือนเดิม 48 49 อะไรอย่างเงี้ย พี่เขาก็เลยเฮ้ยแนะนำตัวที่แบบเป็นตัวช่วยยาตัวนี้มันเป็นยาแบบควบคุมน้ำหนักของเราอะไรเงี้ยมันจะช่วย แบบสมมติว่าถ้าเรากินยาตัวนี้ใช่ไหมล่ะ กินยาตัวนี้ไปเงี้ยมันจะช่วยในการแบบดักจับไขมัน ส่วนเกินอะไรอย่างเงี้ยประมาณ นั้นน่ะที่เราไม่ต้องการนะไอ้พวกไขมันไอ้พวกแบบแป้งอะไรประมาณนี้ดักจับแป้งไขมัน มันจะแบบว่ามันจะช่วยได้ดีด้วย ที่สำคัญนะคะ มันจะทำให้แบบระบบขับถ่ายของเราเนี่ยดีมากยิ่งขึ้นมันเหมือนประมาณว่ามันจะล้างของเสียในร่างกายของเราเนี่ยออกไปให้หมดนะคะ ก็เหลือแต่สิ่งดีๆเอาไว้และที่สำคัญเลย อันนี้แบบ คนปลื้มอ่ะ คือมันจะทำให้ผิวขาวปกติผลิตภัณฑ์ของเบียร์ใช่ไหมล่ะที่เบียร์ใส่มันก็ช่วยในเรื่องความขาวอยู่แล้วนะคะ เพราะว่า เป็นแบบครีมบำรุงผิวอะไรเงี้ย แต่ว่าตัวเนี้ยมันช่วยในแบบ ข้างในอะออกมานะคะ ช่วงนี้มันมีแบบผลิตภัณฑ์ที่ทำให้ผิวขาวเยอะมากๆเลยนะคะ แล้วก็เบียร์ก็อยากจะลองหลายๆยี่ห้อแต่ มันก็ต้องเลือกว่ายี่ห้อไหนโอเคยี่ห้อไหนดี แล้วมันจะเหมาะกับเราหรือเปล่าอะไรประมาณนี้เราก็โอเค ยี่ห้อนี้มันเป็นอีกยี่ห้อหนึ่งที่ดีมากๆเลย เท่าที่เบียร์กินมาแล้ว เบียร์กินประมาณสักอาทิตย์สองอาทิตย์น้ำหนักเบียร์ลงประมาณ3 กิโลได้นะคะ จาก50 กว่าๆตอนนี้ก็เหลือประมาณ48 48 49 มันก็ยังถือว่าโอเค อ่ะ แต่เบียร์อยากจะบอกไว้นะว่า ถ้ากินยาอย่างเดียวมันอาจจะช่วยในระดับหนึ่งแต่ว่าถ้าคุณทั้งกินยาแบบกินยาควบคุมอาหารด้วย แล้วก็ออกกำลังกายไปด้วย คุณรู้ไหมว่ามันจะทำให้คุณเนี่ยลด น้ำหนักคุณเนี่ยลดลงเร็วกว่าเดิมนะคะ มันเหมือนแบบมันจะช่วยยาตัวนี้มันจะช่วย burn ด้วย และยิ่งถ้าเราออกกำลังกายมากๆนะคะ ยิ่งแบบ อะไรที่มันออกกำลังกายเมื่อกี้ที่เบียร์เต้นไปมันก็คือการออกกำลังกายเหมือนกันนะคะ เบียร์อยากจะให้ทุกสิ่ง ร่างกายรูปร่างหรืออะไรเงี้ยดีมันก็เต้นไปเราก็อยากให้แบบน้ำหนักลงอยากให้แบบตรงไหนมันกระชับหรืออะไรเงี้ยช่วงนี้ไปดูการเต้นของT25เราก็เต้นตามเต้นตามเต้นตามแต่ว่าถ้าจะให้เราอัดคลิปเต้นเราเขินนะมันท่าเต้นมันแบบน่ารักอะไรอย่างเงี้ย ไม่อัดดีกว่าเราอัดแบบเต้นแบบปกติของเราดีกว่านะคะนั่นแหละก็อยากจะบอกเอาไว้ว่า กินยาเสริมอาหารควบคุมอาหารไปด้วยแล้วก็ออกกำลังกายไปด้วยมันจะทำให้การ น้ำหนักของเราเนี่ยลดลงได้เร็วมากยิ่งขึ้นนะคะแต่อยากจะบอกว่ามีที่หลังนะคะพี่หมวยซิมแนะนำมาชีช่วงนี้ชีเห็นเบียร์แบบว่าออกกำลังกายไงแล้วเบียร์ก็เป็นบ่นว่าออกกำลังกายแต่ว่ามันลดลงช้าหรืออะไรเงี้ยพี่เขาก็เลยแบบแนะนำเลยว่านี่ ลองดูเพราะพี่เขารู้สึกว่าพี่เขาเป็นพรีเซนเตอร์แล้วมันดีจริงเขาก็เลยแนะนำให้เราว่าเนี่ยลองเราออกกำลังกายไปด้วยแล้วกินไอ้ตัวนี้ไปด้วยมันจะช่วยได้เยอะเลยนะคะ มันชื่อว่า L-Slimm Shape นะคะนี่รูปร่างหน้าตาจะเป็นอย่างนี้ นี่กล่องเขา กล่องสี ฟ้าๆนะคะ แล้วน่ะกินไปแล้วโอเคเลยอะติดใจจริงๆแล้วเบียร์ก็กินด้วยนะคะกินด้วยแล้วก็เผาผลาญร่างกายไปด้วย การเต้นเนี่ยมันเป็นอะไรที่เบียร์ชอบอยู่แล้วไงคะเดี๋ยวจะให้มาดูว่าข้างในมันเป็นอย่างไรบ้างถ้าไม่ดีนี่เขาไม่แนะนำเนี่ย ลองไปซื้อกินดูคนที่ อ้วนนะคะ กินอะไรกินยาอะไรก็ไม่ลดลองกินยี่ห้อนี้ดูนะคะ L Slim L Slim Shape เลิศอ่ะมันเลิศจริงๆนะแก ขัดมากเลยเนาะ อีกวันหนึ่งทำบุญอีกวันหนึ่งมาเต้น นะคะลองดูลองดู วันนี้พูดพร่ำทำเพลงมานานแล้ว ก่อนจบคลิปนะคะ
Bet you didn't see this one coming.
สักเล็กน้อย
The incredible Lago,
สักเล็กน้อย
the legendary Miss Britney Spears, <laughs> and the unstoppable Danger. You're gonna have to remove me, because I ain't going nowhere.